สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เหล่าพสกน้อมเกล้าเฝ้าพิสมัย พระทรงเป็นเจ้าฟ้าหญิงมิ่งขวัญไทย ดั่งปวงเทพเสกสรรให้ไทยประชา พระทรงกอบกิจเกื้อเพื่อผองไทย ย่างพระบาทเสด็จไปทั่วทิศา ตามแนวทางสมเด็จพระราชบิดา ชุบชีวาคลายหมองเศร้าเป่าทุกภัย พระปรีชามากมายหลากหลายด้าน ทั้งอาจารย์สั่งสอนศิษย์จิตปราศัย ส่งเชี่ยวชาญวรรณกรรมดนตรีไทย ส่งเสริมพืชเกษตรให้ได้พึ่งตน ดังดวงแก้วเพลิดเพร้วประเสริฐศักดิ์ พรั่งพร้อมพักจริยาสถาผล ดุจน้ำทิพย์ชโลมราชปราดมวลมน ขอเทิดองค์พระชนมิ่งยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์